การเดินทางที่มาพร้อมการเรียนรู้ เปิดประตูสู่ประสบการณ์ครั้งใหม่ Club W Educational Trip ฮ่องกง ประสบการณ์ที่ต้องมีเฉพาะสมาชิก Club W เท่านั้น พร้อมแล้วสำหรับทุกท่าน สร้างเสริมความมั่นใจ สัมผัสพันธมิตรระดับโลกที่เงินหาซื้อไม่ได้ เยี่ยมชมสำนักงาน รับฟังบรรยายการบริหารจัดการกองทุนจากผู้จัดการกองทุน ความสนุกและความประทับใจ แหล่งช้อปปิ้งที่ท่องเที่ยวยอดฮิต ประทับใจกับ Luxury Gala Night เปิดต้อนรับเป็นครั้งแรก ชั้นบนตึกใหม่ เอ ไอ เอ สำนักงานใหญ่ สะสม W Point ของท่านให้พร้อม สี่พันห้าร้อย W Point บินลัดฟ้า สี่ วัน สาม คืน เปิดประสบการณ์การเดินทางครั้งนี้ วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด ปักหมุดไปกับ Club W Experience Beyond with Club W แล้วพบกัน